3 วิที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการทำ TikTok นะคะ วิแรกก็คือวิกฤตค่ะ เพราะถ้าหากว่าใครหลายๆคนนะคะไม่ได้เจอวิกฤต ก็จะไม่อยากทำเพราะอะไรคะ ฉันสบายดีแล้ว ฉันทำแบบนี้ก็ดีแล้ว หลายๆคนเจอวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะการเงิน การงานหรือว่าความรักนะคะ สมองว่างๆ หรือเราอาจจะไปคิดเรื่องอื่น ก็เลยทำให้มาทำในรูปแบบของ TikTok ก็จะทำให้เราอะค่ะมีกิจกรรมต่างๆทำวิธี2คือวิสัยทัศน์ เพราะคนที่มีวิสัยทัศน์มองการไกลจะรู้เลยว่าการทำ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นทางจีนหรือว่าทางไทยอะค่ะสามารถที่จะปิดการขายได้ง่าย เพราะว่า1ไลฟ์หรือว่า1คลิป เราสามารถสร้างตัวตนได้โดยที่เราไม่ต้องออกทีวีด้วยซ้ำกดกล้องเนี่ยเราก็สามารถมีช่องของตัวเองได้แล้ว สามารถนำเสนอสินค้าแล้วก็บริการโดยที่ไม่ต้องไปเสียนะคะเงินออกค่า airtime ต่างๆในทีวี เมื่อเรามีวิสัยทัศน์ค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย วิธี 3สำคัญมากๆค่ะ ก็คือวินัย วินัยคืออะไร วินัยคือความสม่ำเสมอ ความถี่ในการทำ ความต่อเนื่อง การมีใจมีไฟ มีความมุ่งมั่น นี่แหละค่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ในแพลตฟอร์ม TikTok ได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่านะคะชอบกำลังใจหรือว่าเทคนิคด้านเกี่ยวกับการขาย หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามครูทรายแล้วก็นะคะพวกเราทำออนไลน์อะไรอยู่ อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ คอมเมนต์เพื่อเราจะได้ดันฟีดซึ่งกันและกันจะได้ส่งเรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆของเราค่ะ